กินไก่ เค เอฟ ซี ด้วย แกไปขโมยไข่มาเนี่ยฮะ
เจ้าของบ้านมาไปดีกว่า
เด็กแบบเนี้ยมันจะซื้อกินได้อย่างไร
ลุงครับนั่นมันไก่ของผม
เฮ้ย ไก่ของแกยังไงก็ฉันเห็นอยู่ว่าแกวิ่งไปแต่แกตั้งไว้ตรงนี้มันก็คือไก่ เค เอฟ ซี ของฉันเพราะฉันคือพ่อลุงตู่ใจร้ายแย่ง เค เอฟ ซี
ชีวิตเรา ทำไมรันทดอย่างนี้เนี่ย โอ้ยฝนตกเราก็ต้องออกมาเก็บขยะ อยากกิน เค เอฟ ซี ก็ต้องเก็บขยะ เก็บเงินไปซื้อ โอ้ย แค่นี้ยังไม่พอเลยต้องไปหาเก็บเพิ่มละจะได้ซื้อ เค เอฟ ซี เฮ้ย ในที่สุด เราก็มีตังค์ไปซื้อ เค เอฟ ซี มาแล้วจะกินให้คุ้มเลยกินตรงไหนดีกินตรงไหนดี นั่งกินตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ นี่ ว้าว โอ้ นี่แหละให้คุ้มกับที่เราเก็บเงินมา อืม อืมอืม อืมอร่อย อืม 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 ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่งตัววันนี้กะว่าจะออกไปข้างนอกสักกันหน่อยอืมบ้านของเราวันนี้ไม่มีอะไรกินเลย เฮ้ย ใครมันมาลับลับล่อล่ออะไรหน้าบ้านเราเนี่ยเฮ้ยขอทานมานั่งกินอะไรหน้าบ้านเราเนี่ยเฮ้ยบ้านเราหมองหมดแบบนี้ฉันจะต้องไปไล่เฮ้ย แกนี่มาทำอะไรหน้าบ้านฉันวะเฮ้ยจะมาขโมยของเหรอฮะโอ้โหกินไก่ เค เอฟ ซี ด้วยแกไปขโมยไข่มาเนี่ยฮะ
เจ้าของบ้านมาไปดีกว่า
ต้องมาขโมยของคนอื่นแน่เลยเฮ้ยดูสิ โอ้ ไก่ เค เอฟ ซี เพิ่งทอดใหม่เลยนี่นะสดสดซิงซิง มันต้องไปขโมยของเขาแน่เลยเด็กแบบเนี้ยมันจะซื้อกินได้อย่างไร ฮ่า วันนี้ไม่มีอะไรกินพอดี <laughs> เสร็จละฉันจะกิน <laughs> หิวมานานแล้วไม่มีเงินซื้อช่วงนี้ช็อต เพราะค่าไฟก็แพงน้ำมันก็แพง
อ้าวลืมไก่ เค เอฟ ซี เฮ้ย ลุงครับนั่นมันไก่ของผม
เฮ้ย ไก่ของแกยังไงก็ฉันเห็นอยู่ว่าแกวิ่งไปและแกตั้งไว้ตรงนี้เมื่อแกตั้งไว้เกินห้าวิแล้วตั้งไว้ที่หน้าบ้านฉันมันก็คือไก่ เค เอฟ ซี ของฉัน
เฮ้ยเอามานี่นะ
<laughs> เฮ้ยออกไปถ้าเข้ามาในบ้านฉันแล้วก็ฉันแจ้งข้อหาบุกรุกนะ <laughs>
แต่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 ผมอุตส่าห์เก็บขยะเก็บเงินซื้อเลยนะครับ
มันก็เรื่องของแกเพราะฉันคือพ่อลุงตู่ใจร้ายแย่ง เค เอฟ ซี ของเด็กเก็บขยะกิน <laughs> ไปเลย <laughs>
เจ้าของบ้านพ่อลุงตู่ใจร้าย แย่งไก่ เค เอฟ ซี เด็กกิน ขอให้ไก่ติดคอ
ไก่ยังไม่ติดคอ แต่คราวนี้ กินกระดูกไปติดคอจริงแล้ว ทำไงดีไปหาหมอก่อนนะครับทุกคนนี่คือกรรมตามสนอง